สวัสดีครับ พบกับผมนะครับครูพนเมศชมพูนะครับ วันนี้ทีนี้เราจะมาเขียนโปรแกรมต่อในในตอนที่สามนะครับ ก็คือเมื่อคลิกไปที่วันอาทิตย์วันอาทิตย์เปลี่ยนเป็นสีแดง ตัวหนังสือของวันอาทิตย์จะเปลี่ยนเป็นสีขาว แล้วก็ข้างบนสีประจำวันเนี่ยจะขึ้นเป็นสีขาว แล้วก็มีข้อความว่าวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ครับ เรามาเริ่มกันเลยทำยังไงนะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นเมื่อคลิกที่วันอาทิตย์นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปปุ๊บวันอาทิตย์ตอนนี้ผมโฟกัสอยู่ที่ตรงนี้ นี่คือวันอาทิตย์บรรทัดแรกเราบอกแล้วว่าเปลี่ยนเป็นสีแดง ทีนี้เหตุการณ์ต่อไปเราก็จะบอกว่า ตัวหนังสือของวันอาทิตย์ตรงนี้นะครับ จะเป็นเป็นสีขาว เราไปดูชื่อกันครับว่าเขาชื่อว่าอะไร ตัวนี้ปุ๊บอ่าเขาชื่อว่า อาร์ เอ ดี หนึ่ง นะครับ เราเปลี่ยนชื่อเขาเป็น อาร์ เอ ดี หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องระบุว่า อาร์ เอ ดี หนึ่ง อาร์ เอ ดี หนึ่ง dot นะครับ สีตัวอักษรนะครับ font font color นะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าอยากเป็นสีอะไร color dot white ครับ จบประโยคใส่ semicolon ครับ ตอนนี้นอกจากพื้นหลังเป็นสีแดงในบรรทัดนี้แล้ว ก็จะเป็นตัวหนังสือของ อาร์ เอ ดี หนึ่ง เป็นสีขาว และให้ แอล บี แอล นะครับ day ตัวนี้นะครับ มีข้อความปรากฏว่าสีประจำวันอาทิตย์นะครับ แอล บี แอล day dot text นะครับ dot text ให้มีสีให้มีข้อความว่าเราจะพิมพ์อย่างนี้ก็ได้นะครับสีวันอาทิตย์ วันอาทิตย์นะครับ พิมพ์อย่างนี้ก็ได้ แต่ผมจะใช้เนี่ยพิมพ์อย่างนี้ก็ได้ แต่ผมจะใช้รูปแบบนะครับ เป็นเขียนอย่างนี้คือ แอล บี แอล day dot text ให้รับค่าจากจากตัวนี้ครับ คือตัวนี้ก็คือ อาร์ เอ ดี หนึ่ง แต่ใน อาร์ เอ ดี หนึ่ง นี่นะครับเขาชื่อ อาร์ เอ ดี หนึ่ง แต่ตัวอักษรของเขาที่ให้แสดงออกมาก็คือวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าฉันคือ แอล บี แอล day ข้อความที่จะให้แสดงนะครับ ก็คือ dot text ของ แอล บี แอล day ให้เหมือนกันกับวันอาทิตย์นะครับ ผมก็จะเขียนเท่ากับ อาร์ เอ ดี หนึ่ง dot text ครับ คือสองบรรทัดนี้ มีค่าเท่ากันนะครับ มีมีค่าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมจะใช้แค่บรรทัดเดียว ผมจะคอมเมนต์ข้างบนเอาไว้ ครับ ผมจะใช้ตัวล่าง ครับ dot text อ่ะเราเราเหลืออะไรบ้าง สีเป็นสีแดง ตัวหนังสือของวันอาทิตย์เป็นสีขาว แล้วก็ตัวหนังสือข้างบน L B L day ให้เหมือนกับ rad หนึ่ง text ก็คือให้โชว์คำว่าวันอาทิตย์ และ L B L day ให้เป็นตัวหนังสือสีขาว dot font color ให้รับค่าสีมาก็คือสีขาว ครับ อ่าลองรันดูเกิดอะไรขึ้น อ่ากดปุ๊บ อ่า เห็นไหม อันนี้เป็นสีขาว อันนี้สีขาว และข้อความก็คือวันอาทิตย์ ข้อความ ของตัว L B L day กับข้อความของ rad หนึ่ง เหมือนกันนะครับ ต่อไปผมก็จะทำเหมือนกันที่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะครับ โดยการ copy ไปที่ ที่สอง นะครับ ผมลบอันนี้ออกนะครับ อ่า แต่วันที่สองเนี่ย สีแดงก็จะเป็นสีเหลือง yellow ครับ แล้วก็ rad หนึ่ง ตัวนี้ที่อ้างอิง text ก็จะเป็น rad สอง นะครับ copy ไปที่ rad สาม ก็จะเป็น rad สาม นะครับ rad สาม rad สาม เป็นสี สีอะไรเอ่ย rad สาม วันอังคารเป็นสีพิงค์อ่าถูกต้องแล้วครับ พิงค์ อืม rad สี่ rad สี่ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น rad สี่ นะครับ อ่า rad ห้า เปลี่ยนเป็น rad ห้า นะครับ rad หก นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น rad หก rad เจ็ด สีม่วง อ่า ผมลองรันดูนะครับ วันอาทิตย์ อ่า ตรงนี้เป็นสีขาว วันจันทร์ สีเหลือง ตรงนี้ข้อความว่าวันจันทร์ วันอังคาร อ๋อ วันพุธ วันอังคารนะครับ ผมลืมเปลี่ยน วันพุธ วันพฤหัสเนี่ย วันพฤหัส อ่า ตัวนี้ต้องเปลี่ยนนิดนึง เข้าไปแก้นะครับ ยังไม่สมบูรณ์ อ่า สีม่วง Font Color rad หนึ่ง เป็น rad เจ็ด อ่า ต้องตามแก้ให้หมด เมื่อกี้ผมแก้ไม่หมดนะครับ อันนี้ rad หก อันนี้ rad หก โอเค ตรงนี้ rad ห้า ตรงนี้ก็ rad ห้า rad สี่ ตรงนี้ก็ rad สี่ rad สาม rad สอง rad หนึ่ง เซฟ อ่า ดูซิ วันอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ โอเค เมื่อกี้เห็นปัญหาที่วันพุธ วันพุธก็คือสี สีเขียวเมื่อกี้มีปัญหาอะไรนะผมดูอีกที วันอาทิตย์เป็นวันอาทิตย์สีแดงข้าง นี้สีขาววันอังคารจันทร์ วันอังคาร วันอังคารนะครับ วันอังคารที่ rad สาม จะต้องเปลี่ยนเป็นสี พิงค์นะครับสีชมพู แล้ววันพุธ วันพุธถูกแล้ว วันอังคาร วันอังคาร สี หาตรงนี้ เกินมา อาทิตย์จันทร์อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ โอเค ทีนี้จะทำยังไงนะครับ พอเรากดสีเนี่ยสีขาวมันเปลี่ยนไปหมดจริงๆผมต้องการให้ ค่อยๆเปลี่ยน ผมต้องการให้กดมาที่วันอาทิตย์ก็เฉพาะวันอาทิตย์เป็นสีขาวพอมากดวันพุธวันพุธจะเป็นสีขาวแล้วอย่างอื่นสีดำหมดแต่ทีเนี้ย วันอาทิตย์เป็นสีขาวมันก็ยังเป็นสีขาวอยู่เหมือนเดิม ผมจะมาแก้ด้วยการเขียนเขียนฟังก์ชันว่า ทีนี้เป็นเทคนิคการเขียนฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันคือเราเหมือนกับเขียนชุดคำสั่งขึ้นมาหนึ่งชุดคำสั่ง นะครับว่าในชุดคำสั่งนั้นให้ทำอะไรและเพื่อเขียนเสร็จแล้วก็รอที่จะถูกเรียกใช้นะครับรูปแบบของการเขียนฟังก์ชันผมจะประกาศเป็น modify เป็น private นะครับ void ก็คือตอนนี้ยังไม่มีการคืนค่านะครับ ยังไม่มีการคืนคืนค่าเป็นชนิดอะไร เรียกใช้แล้วเรียกใช้เลยนะครับไม่ต้องส่งค่าที่เป็นชนิด private void แล้วก็ตามด้วยชื่อฟังก์ชัน to black แล้วกันก็คือพยายามสื่อความหมายว่า เมื่อเรียกใช้ to black แล้ว ให้เปลี่ยน สีตัวอักษรเป็นสีดำ อ่าแล้วก็วงเล็บเปิดปิดอันนี้คือสัญลักษณ์ของฟังก์ชันชื่อฟังก์ชันเวลาเรียกใช้คือเรียกใช้ to black อย่างเงี้ยแล้วก็มีวงเล็บเปิดปิด นะครับแล้วก็เครื่องหมายวงเล็บปีกกาอย่างเงี้ยก็คือว่าฟังก์ชันเนี้ยจะให้ทำอะไรก็แค่เขียนในนี้ ในที่นี้ผมจะ เรียกใช้ ถ้าถ้าเรียกใช้ to black ให้ตัวอักษรทุกตัวอักษร rad หนึ่งถึงเจ็ดเนี่ย นะครับ rad หนึ่งถึงเจ็ดให้ เปลี่ยนเป็นสีดำให้หมด โอเค โอเค สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะอันนี้ ไอ ดี สอง อ่า โอเค อ่ะวิธีเลือกใช้ก็คือ นะครับ เราจะไปเรียกใช้ตอนที่ ตอนอยู่ข้างบน อ่ะ เมื่อดับเบิลคลิกที่ คลิกที่นี้ปุ๊บ จะทำให้สีทั้งหมดของสามของทั้งหมดนี้เป็นสีดำ แต่ว่าตัวมันเองจะเป็นสีขาวนะครับ โดยการ เพิ่ม ข้างบนขึ้นไปนะครับ เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มไว้อยู่ส่วนหัวนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเปลี่ยน ถ้าเกิดเรามาเพิ่มข้างล่าง ทุกอย่างจะเป็นบอกว่า font color ตรงนี้ที่เปลี่ยนว่าเป็นสีขาว พอมาเจอข้างล่างอีกมันจะว่าทุกทุกอย่างเป็นสีดำ มันก็กลายเป็นสีดำนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะ มาเพิ่มโค้ดในส่วนบนแล้วกัน นะครับ ว่า to black อ่า อ่ามาดูลำดับการทำงานนะครับ เมื่อปุ่มนี้ถูกกดปุ๊บเข้ามาสิ่งแรกที่จะทำคือ to black เรียก to black to black เสร็จ to black จะวิ่งลงมาว่า to เรียกใช้ to black to black มีหน้าที่อะไรก็บอกว่าเปลี่ยน rad หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ให้เป็นสีดำนะครับ ปุ๊บ กดปุ๊บลงไป ทุกอย่างเป็นสีดำอ่า นะครับ บรรทัดต่อมาบอกว่า this dot back color เท่ากับ color dot red พื้นหลังตรงนี้จะกลายเป็นสีแดง ตัวหนังสือดำตรงนี้แดง อ่าบรรทัดต่อมา rad หนึ่ง dot font color dot color dot white อ่า ก็คือตัวนี้ อ่าตอนนี้สีดำหมดแล้วก็เป็นสีแดงแต่ทีนี้ต่อมาก็คือไอ้ตัวเฉพาะตัววันอาทิตย์เนี่ยกลายเป็นสีขาว นะครับ เพราะฉะนั้นตัวหนังสือตรงนี้จะเป็นสีขาว ตัวที่เหลือจะเป็นดำ และบรรทัดสุดท้ายคือ อ่ะและต่อมานะครับ lbl day text lbl day text ให้มีค่าเท่ากับ rad หนึ่ง text ซึ่ง rad หนึ่ง text ก็คือตรงนี้มีค่าคำว่าวันอาทิตย์ ส่งค่าคำว่าวันอาทิตย์ไปให้สีประจำวันคำว่าสีประจำวันจะกลายเป็นคำว่าวันอาทิตย์แทน นะครับ และสุดท้าย lbl day font color เท่ากับ color white หมายถึงส่งค่าสีขาวไปให้ lbl day font color ตัวนี้ก็จะกลายเป็นสีขาว นะครับ มาลองดู ตึ๊บ อืม เห็นไหมครับ กลายเป็นสีขาว ทีนี้ก็ทำอย่างนี้ ทุก ทุกฟังก์ชัน ทุกอัน โดยการเพิ่ม to back เข้าไป ข้างบนนะครับ to back to back to back เราจะใช้ชื่ออื่นก็ได้นะครับ เราก็เรียกใช้ให้มันถูก to back to back โอเค save ลองกดทดสอบดูนะครับ กดที่วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ อ่า เป็นสีขาวหมด ตัวอักษรอื่นเป็นสีดำ วัน อ่า วันพฤหัส วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์ เปลี่ยนสีตามที่ชอบ อ่า ที่กำหนดค่าไว้ ครับ คลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ สิบหก นาทีครับ สวัสดีครับ